ครับ สวัสดีครับมื้อนี้เราสิมากินโจ๊กครับ รอบดึกครับ Today we are going to have late dinner. It's like congee โจ๊กนายฮุย A lot of street food in Khon KAen. Beef noodle here. We're gonna have a slice โจ๊ก congee. ข้าวขาหมูโบราณ
อะไรคะข้าวขาหมูหมดแล้วค่ะได้แต่กับ
อ๋อครับ
ข้าว
โจ๊กก็ได้ครับ
ไข่ไหมคะ
เอาโจ๊กใส่ไข่แล้วก็เอาขาหมูเป็นกับครับ ถ้ามันหมดก็สิเอากลับบ้านนั่นละ
คะ
คันว่าหมดก็สิเอากลับบ้าน ข้าวหมดแล้วเหรอพี่
ข้าวหมดค่ะได้แต่เป็นกับ
นั่งไหนได้นั่งนี่ก็ได้เนาะ
ทานนี่เหรอคะ
ท่านนี้ครับ
แล้วขาหมูล่ะคะใส่เป็นจาน
อ่าเป็นจาน ข้าวมันไก่ยังมีอยู่เหรอ ข้าวมันไก่นี่ก็ยังมีอยู่เหรอพี่ข้าวมันไก่
มีค่ะ
โอ้ขายดิบขายดี
อันนี้เป็นกับนี่เป็นเนื้อหนังปะคะ
ครับ เอาหนังนิดเดียวนะครับ ไม่ชอบหนังเท่าไหร่
ข้าวมันไก่ไหมล่ะข้าวเอาข้าวมันอ่ะ
เหรอ
เอาเป็นข้าวมันไหมกับหมู
<laughs> มันไก่อร่อยไหมเนี่ย มันไก่ก็อยากกินนะเนี่ย
คนเดียวกินเยอะจัง
อืม
แล้วก็
ไม่หมดก็จะเอากลับบ้าน
แล้วก็โจ๊กนี่ใส่ไข่
ใช่
ใส่ทุกอย่างเนาะ
ครับ
ไม่เหลือแล้วเหลือแต่หมูดิมาดึกหมดแล้ว
โอ้ ขายดี เออ
เป็นบางวันค่ะบางวันที่เนี่ยเสาร์อาทิตย์จะขายดี
โอ้น่ากินมากเลย มันไก่ก็น่ากินเนี่ย
หิวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ จะอุดหนุนแม่ด้วยเนี่ย ข้าวมันไก่แม่เนี่ย แซ่บว่าล่ะแม่ข้าวมันไก่
แซ่บจ้า
<laughs>
แซ่บมันสิเมิดเจ้
ยังว่าเหมือนเร็วแท้ สูตรไหหลำมาท่านว่า
ห้าทุ่มแล้วหมดตรงนี้แล้ว
ปกติแถวนี้ห้าทุ่มเขาก็เริ่มเคลียร์แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเงียบ
ใกล้แหละจะแซ่บแบบใดกับข้อเขาใกล้เขานั่นแหละ
คือเก่าวะติ
จ้าก็คือเขาคือไก่ไก่ก็คือไก่
หมุนหวน นี่ครับเข้ามากินข้าวขาหมูครับมื้อนี้ อืมได้การครับแซ่บ Can I order more congee? อย่าลืมใส่ใส่ไข่น้ำเด้อ
จ้า
ครับใส่ไข่น้ำ จะกินกับขาหมูพอดีล่ะ
ใบสุดท้ายด้วยไข่ <laughs> ไข่ลวก
แล้วพวกนี้ยังไม่ได้ลวก
ต้ม
อ๋อต้มแล้ว
ต้มแล้วก็เค็ม
อืม
<laughs> มีทุกไข่เพราะว่าที่นี่ได้ลูกค้าเด็กน้อยเขาก็จะกินไข่ต้ม
อืมแต่แซ่บ
เพิ่นหิวได้นี่
นู่นละ
ขิงด้วยเอาใส่ขิงไหม
เรียบร้อยแล้วเหรอฮะ ใส่ครับเยอะๆเลย
เยอะๆเลยเหรอขิงแก่นะ
ครับ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
โอเคพร้อมเสิร์ฟได้เลยบริการตัวเอง
ขอบคุณครับ นี่ครับไข่ลวกครับ congee Gonna add some um it's like Maggi soy sauce. Mm-hmm. So far so good. Tastes good.
อืมแซ่บดีอ่ะ
แซ่บอีหลี
สุดยอด
หิวด้วยเนี่ย
หิวข้าวเด่น โจ๊กนายฮุย ใส่ แซ่บ อืมแซ่บหลายครับ สุดยอด ข้าวมันไก่แซ่บบ่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่แซ่บบ่ แต่รสชาติไก่วะติ
เพิ่นว่าแซ่บว่าสั่นสงสัยเพิ่นหิวแห้ง
แซ่บหลาย
เอ้า คือว่าเหลือเสียวกลับบ้านมันคือว่าเหลือ
ยังว่า ซื้อบ่เหลือ
เพิ่นว่าบ่สั่งมาโหลดสั่งมาโหลดเรือสิหัวกลับบ้านดอกว่าสั่นเบิ่งแล้วบ่เห็นเรือเลย
อืม บ่บ่ย่างวะ
มือกับว่าเมิดดอกเขาซองหมอมันนี่เมิด
แสดงว่าขายดีได้มื้อนี้
มันนี่ขายดีอยู่จ้ะ